เฮ้ yo what's up อยู่กับผม Zeronfex อีกแล้ว นี่ก็มาเล่นเกม Plant vs Zombie ภาคแรก เออ แบบเจ้าให้แบบมันจบๆไปเลยนะ ภาคแรกอะเราจะไปลุยกันในภาคสอง เออ ซึ่งภาคแรกเนี่ย จากที่เล่นมาหลายๆ part เนี่ย มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะ เออ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า นี่ด่านด่านก่อนเข้าด่านกลางคืนของด่านสระว่ายน้ำนะ นี่มันจัดเต็มมาเลย ไปลุยกันเลย นี่เอาตัวดีๆมาให้หน่อยนะ ขอตัวดีๆ มาเอาตัวอะไรมาเนี่ย เออ เอาเอาสามหัวไปแล้วกัน นี่ใบบัว ยิงเข้าไป เอา เอา เอาทอนัดไว้ไหนดี ทอนัดเหรอ ก็ต้องเอาวางไว้ทางน้ำก่อน กั้นไว้ทางน้ำก่อน เผื่อมีตัวอะไรเข้ามา พริก พริกอย่าเพิ่งใช้ เก็บไว้ เก็บไว้พริก โอ้ ให้มาสองตัวเลย ใช้ไปตัวหนึ่งก็ได้ เออ นั่นแหละ นี่ วางไว้ ไหวปะเนี่ย อืม บนก็เข้าอีก ไปยิงเข้าไป ลุย ลุยมัน ลุยมัน มีสามธงเลยเหรอ ไปลุยมันเข้าไป เอาไอ้นี่ไปบัฟหน่อย ให้แต่พริกมานี่ เอาตัวอื่นมามั่ง ที่มันมีประโยชน์ เออ วางไว้ตรงไหนดี เฮ้ย พี่เบิ้มเหรอ พี่เบิ้ม อย่าเพิ่งใช้ว่ะพี่เบิ้ม พี่เบิ้มสองตัวเลย เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตัวหนึ่ง หนามเหรอ นี่ หนามไว้ตรงนี้ นี่พี่เบิ้ม ให้แต่พริกมา โอ้โห เออ ใช้ไปเลยแล้วกัน นี่พี่เบิ้ม ไป ลุยมัน นี่ พี่เบิ้มตรงไหนดี เอาตัวนี้วางไว้นี่แล้วกัน buff damage พันสุด อืม เออ ไอหัว หัวกระถางมาละ ไม่ใช่กระถางดิ หัว ไอหัวหมวกเหล็กเนี่ย ถังสี เออ ถังสีแหละ ไม่รู้จะเรียกอะไร มาสองทางเลยว่ะ เออ อันนี้ไปแล้วกัน ตั้งเป็นกำแพงไททันเลย ยิงมันเข้าไป ยิงยิงมัน วางไว้ไหนดีเนี่ย ไอตัวเนี้ย อืม นี่วางนี่ เอาแล้วเอาตัวนี้ออกแล้วกัน ยิงมันเข้าไป โอ้ ให้แต่พริกมาเอาตัวอื่นมามั่งดิ นี่ใบบัวเนี่ย วางทางน้ำมั่ง โอ้ให้แต่พริกมา สุดยอดจริงๆเลย นั้นเอาวางไว้นี่แล้วกันนี่ มาแล้ววะ เป็นรถมันก็มาว่ะ นั่นรถก็นี่อืม เยี่ยม ไม่คันละรถ นี่วางตรงนี้ไว้ มันมาเยอะตอนนี้ เหมือนจะง่ายๆเลยนะด่านเนี้ย เพราะตัวตัวพืชมันก็เก่งอ่ะด่านเนี้ย ไปเหยียบเข้าไป บัฟบัฟไปบัฟ damage พี่เบิ้มนี่ สองตัวรวดเออนั่นแหละ เอาพี่เบิ้มไป อืม โนเนียโนเนียจัด โดนไหม เออโดน อืม วางไหนดีเนี่ย ให้มาทำไมเนี่ยไอตัวไฟเนี่ยเอาตัวอื่นมา เออนี่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวถึงเวฟสองแล้วเนี่ย โคตรจะ easy เลย เพราะพืชเก่ง ไปยิงมันยิงมันเข้าไป ยิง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  อืม ยิงยิงเข้าไป ยิงยิงยิงโหมาสองตัวเลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปตอนนี้ พืชเก่งพืชเก่ง ตอนนี้พืชแทบไม่ได้กินเอ่อคอนัทเราเลยนะ มันเข้าใกล้ไม่ได้เลยนี่ ยิงเข้าไป พี่เบิ้มพี่เบิ้มไปไหม นี่พี่เบิ้ม อืม พี่เบิ้มอีกรอบ เออนั่นแหละ โอ้ลูกไฟเต็มแมปเลยอืม นี่วางเข้าไปเลย กำแพง เอาเอาไอ้นั่นไปแทง ยิงเข้าไปยิงเข้าไป อุ้ยเงินเยอะจัดรวย นี่ได้ตัวเห็ดมาเห็ดทางน้ำนะ แต่ตัวนี้ Aquatic Plant ยิงทางน้ำได้ตัวนี้เห็ดโดยไม่ต้องใช้ใบบัวนะตัวนี้ อืม โอ้มีตัวนี้มาด้วยนี่ เราใช้พวกนี้ดีกว่านี่เห็ด กลับมาใช้พวกนี้อีกแล้วนะ นี่พี่เบิ้ม พี่เบิ้มไป ไม่ต้องใช้อะไรละ นี่ เอ๊ะเดี๋ยวใบบัวก็จำเป็นนี่วะ โอ้แพ้แน่วางแผนผิด แล้วมันมีหมอกด้วยไงด่านนี้โอ้ด่านด่านยากด้วย โอ้ มาทางไหน ไปยิงคอยยิงมัน มาทางไหนวะ ด้านบน ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอืม ตัวเดียวเอาอยู่วะสองตัวแล้วกัน มาทางไหนอีก โอ้ด้านบนเหมือนเดิม เห็นนี่ อยู่นี้ด้านบน ไปลุยมัน มาทางไหนอีกวะมาทางไหนอีกวะ แตก ด่านแรกๆก็ชิวๆไปนะ เพราะมันยังไม่เอาตัวยากๆมาให้ เจอ ไปลุย เอาไอ้นี่ออกแล้วกัน เนี่ยห่วงทางน้ำอย่างเดียวเนี่ยจะไหวไหมเฮ้ยอะไรวะ ตัวอะไรอะมองไม่เห็นมาจากทางไหนวะ ด้านล่างโอ้ด้านล่าง ยิงมันเข้าไป เออ พี่เบิ้มพี่เบิ้มมองไม่เห็นอะ จะวางตรงไหนดี เอานี่ไอเห็ดอ้วนเออ เอาอยู่เอาอยู่แน่นอน พี่เบิ้มไปนี่ โดดทับมันโดดทับมันไอ้ทางน้ำมาแล้ว ไปยิงมันเข้าไป มันอยู่ไหน ตอนนี้มาด้านล่างนะมาแต่ด้านล่าง เอาพี่เบิ้มเป็นเอ้ยทางน้ำก็มาว่ะ เอาพี่เบิ้มไปตั้งไว้ตรงไหนดีตรงนี้เลย ได้ยินเสียงมาจากทางไหนวะ ไปไหวป่ะเนี่ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว แพ้เนี่ย ลืมเอาใบบัวมาโอ้ ทำไงดีวะเนี่ย พี่เบิ้มก็เอาไว้ตั้งไม่ได้เลย ไม่เป็นไรให้เครื่องตัดหญ้ามันทำงานไปแล้วกัน เอาเลย ผ่านแล้วเอาเป็นว่าผมไม่ได้ restart เกมนะเออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอืม ได้ตัวใหม่แล้วผ่านแล้ว ตัวนี้ ตัวอะไรเอ่ยนี่ ช่วยให้มองเห็นแบบ ให้หมอกมันหายไปนะเออ ไปลุยกันต่อมันมันมันเอาไอ้ซอมบี้อเมริกันฟุตบอลมาด้วยวะไอ้เนี่ย โหทำไงดีวะ งั้นก็ต้องเอาไอ้พวกนี้ไป พี่พี่เบิ้ม เอ้เอาออกเอาออกกัน ไม่ได้เหรอ เอ้มีพี่เบิ้มอยู่แล้วนี่เออก็ไม่ต้องใช้หรอกมั้งไอเห็ดเมาเนี่ย เอาไอ้นี่ไปแล้วกัน ไปลุยเลย มีพี่เบิ้มอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ พี่เบิ้มแข็งแกร่งแข็งแข็งแกร่งอะไรล่ะ แข็งแกร่งสิเออพูดอะไร แข็งแกร่งที่สุดใน ยุทธภพเหรอ วางไปก่อนเลยทางน้ำนี่ มาด้านบน แต่เห็ดคูดาวอยู่ดิ เห็ดเปาะคูดาวอยู่ ยิงมันเข้าไป อ่าสว่างขึ้น นี่วางไงตัวตะเกียงไปสว่างขึ้นเลย เอ๊ะไม่ได้เอาตัวอื่นมาเหรอ เออ งะ แมตช์นี้ต้องเล่นแต่พวกนี้ละเห็ดเปาะ สว่างจัด ด้านบนมา ด้านบนมา พี่เบิ้มไหม พี่เบิ้ม พี่เบิ้มไปจัดการไหม แต่ยังไม่ได้นี่ พี่เบิ้ม แปะ แบน ไปลุย จัดการมันพี่เบิ้ม ทับมันให้แบน เออ นั่นแหละ มันจะมาทางไหนอีก ด้านบนเข้า ด้านบนเข้า ตังไว้เลยนี่ รวย ลุมยิงมัน ลุมยิงมันเข้าไป ด้านล่างมาวะ ไม่ได้ด้านล่างดิ ตรงกลาง ยิงมันเข้าไป ลุมยิงมันเข้าไป นี่ เออ วางไว้สองตัวเลยเผื่ออีกตัวหนึ่งตาย เอาโดดทับไปอเมริกันฟุตบอลดีกว่า พี่เบิ้ม ใช้โดดทับไอ้นี่น่าจะเปลือง ยิงมัน ยิงมัน เออ ยิงมันเข้าไป นี่ด่านนี้เน้นแต่เห็ดเปาะ เห็ดเปาะโคตร เอ็ม วี พี อ่ะด่านเนี้ย ยิงมัน ยิงมัน มาละ ไอ้ตัวนี้ มันจะมา ยังไม่มาเหรอ อเมริกันฟุตบอล กระโดดทับไปเลยไหม ไม่ต้อง ช่วย โอ้ แม่งแถวล่างโดนระเบิดหายไปเลย อย่า โดนกินอีกด้านบน พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม โดดทับมัน อืม จะมาจากทางไหนอีก ด้านล่าง น่าจะไหวอยู่มั้ง เอาพวกไอ้โคม ไอ้ต้นโคมไฟไปแทงไว้นี่ ลุมยิงลุมยิงเข้าไป มีแต่เห็ดด่านนี้ ลุมยิงอ้าว ออกมาแล้ว ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ยิงมาเข้าไป โอ้โคตรยากลำบากเลยตอนนี้ อ้าววางตรงไหนได้อะเออวางตรงนี้ อย่าเพิ่งจะวางอย่างนี้โดนกินอีกแล้วโอ้ โอ้มืดหมดเลยตอนนี้ หมดเลย ด้านบนเข้าด้านบนเข้า มาแล้วแอบอเมริกันฟุตบอลโดดทับมันพี่เบิ้มเออนั่นแหละอืม แบน เข้าสู่เวฟสุดท้ายแล้วนะ ไอตัวระเบิดมาเยอะโอ้โหไอไออเมริกันฟุตบอลไทย มีกีฬารักบี้อะไรมา เอาไงดีวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโดนกินแหลกแล้ว โดนไปบุฟเฟ่เลยนี้ พี่เบิ้มไป ปิดงานเออ ยิงมันเข้าไปเห็ดเปาะ ยากเอาเรื่องอยู่นะด่านเนี่ย ยิงมันยิงมันเออนั่นแหละ ได้ตัวใหม่มา นี่ตัวนี้เอาไว้แก้ทางไอ้ลูกโป่งได้ ดูดิ แคนแคนตัส เอาไว้เอ่ม สามารถยิงไอ้บอลลูนได้นะอืม ซึ่งมันให้แคนตัสมาเรามาอย่างนี้ ต้องเจอไอ้นี่บอลลูน นั้นก็เอาตัวอะไรไปดี เฮด พี่เบิ้ม ทางน้ำไหม ไม่จำเป็นนะ โคมไฟ อ่ะ เอาเห็ดเปาะวางไว้นี่ อ่ะชิวๆ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรยาก ทางไหนทางไหนทางนี้ก็ได้ ไป นี่วางเห็ดไปเลย จะได้เงินเยอะๆมาทางไหนเนี่ยโอ้ด้านบน ลุมยิงเข้าไป จะมาทางไหนอีก มารู้สึกจะมาด้านบนปะอ๋อด้านล่าง มาทางไหนวะ เออเอาเห็ดปอดตวงไปช่วยแล้วกัน ฟาร์มเงิน ฟาร์มเงินตัวนี้ เห็ดเริ่มโตแล้ว ด้านบนเข้า เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกัน แคนตัด เฮ้ย เดี๋ยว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 เออ ดีนะวางไอ้ตัวนี้ไว้ด้านบน แต่ไอ้นี่ฝ่าเข้ามาได้ไงวะ เฮ้ย ฝ่าเข้ามาได้ไงเนี่ย มาทางไหนอีก ดูเหมือนจะมาด้านล่างปะเออ ไม่ด้านล่าง ด้านบนแถวสอง เข้าเว็บสุดท้ายแล้วตอนนี้มา เจอตัวอะไรตอนนี้ ผมมาด้านล่างว่ะ ตัวลูกโป่ง แต่โดนแข้งตัดยิงลูกโป่งแตกเลยตอนนี้ มาผ่านได้แบบชิวๆเหมือนเดิมนะ จะไม่มีอะไรยาก ยิงเข้าไป เอาไอเห็ดทางน้ำโดนยิง โดนคาด โดนกินตายหมดแล้ว ไปรวยรวยรวย เอาพี่เบิ้มไปเลยนี่เสียเวลา แบะแต่ใบโคเวอร์มา ใบโคเวอร์นี่มัน อืม เอาไว้แบบพัดหมอกให้ออกไปนะ แล้วก็ อืม มาแก้ทางไอ้ตัวบอลลูนได้ ไปเรือเลย มาโลมามาว่ะโลมา มีลูกโป่งด้วย เอา ตัวอะไรไปดีวะ เห็ดเปาะนี่ อืม ตัวอะไร ไอ้พี่เบิ้มไม่ได้ เห็ดทางน้ำคงไม่จำเป็นแล้ว ชิวชิวชิวตอนนี้ยังไม่เจอแบบ ตัวอะไรเก่งๆนะด่านนี้เป็นสองเวฟเลย วางทางไหนดีทางนี้ก็ได้ เอา เห็ดปอบไปช่วยอีกตัวหนึ่ง เอาวางไปวางไปเยอะๆเลย ยาวไป ค่ำคืนอันแสนยาวนาน มาทางไหนอีก นี่วางไป พี่เบิ้มอย่าเพิ่งใช้ดีกว่าใช้ไก่ตัวโลมาก็ได้ แข่งตัดแข่งตัด มาแล้ว แข่งตัดวางทางน้ำเลยแล้วกัน นี่มาทางทางไหนอีก อ่ะ ทางน้ำมาอีกแล้ว เอาเห็ดปอไปเห็ดปอแท้ง เห็ดปอแท้งไว้เห็ดปอ มาอีกแล้วอ่ะ เอาเห็ดปอออกแล้วเอาพี่เบิ้ม เข้าใส่แทน นั่นแหละ หายไปกับน้ำ มาทางไหนอีก มา ใกล้เข้าเว็บสุดท้ายแล้วชิวๆเลย มันจะไปยากตรงด่านหลังนี่แหละด่านหลังโคตรยากบอกเลยแค่นี้แหละ ด่านสระน้ำอ่ะ เพราะมันมองไม่เห็นไงเออ โอ้ ยิงเข้าไปเออ เอ้ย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 แล้วพี่เบิ้มวางไม่ทันอ่ะ แทงแทงแทง แทงแทงแทงก่อน แทงไว้แทงไว้แทงไว้เออเอาไม่ทัน เออได้อะไรมาเนี่ยโอ้ แซนด์วิช แซนด์วิชหรือปุ ทาโก้นี่หว่าแซนด์วิชอะไร นี่ มีอะไรบ้างมีอะไรขายบ้างเนี่ยเดฟ อืม ตังพอตัง ไอ้ตังพอนี่หว่าซื้ออะไร เอาตัวนี้มาแล้วกัน เออ ก็ขอจบเพียงแค่นี้สำหรับ Plant vs Zombie อ่ะ ภาคแรกก็เล่นมาถึงด่านที่ห้าของด่านสระน้ำแล้วนะ สระน้ำตอนกลางคืน